แต่ถ้าบอกจักรพรรดิแห่งเมืองแม่กลองไม่มีอะไรสุดกว่าหล่อบ้านแหลมเหรียญนี้แล้วเอามาละ
แบบนี้มีไม่เกินห้าองค์
โหจะถึงหรอ เหรียญเนี้ยถ้าผมไม่ได้ตามกลับมาอยู่ในมือของโอ๊ตบางแพนะ เป็นเหรียญที่ผมนอนฝันถึงตลอดเวลาที่เสียไปตั้งแต่ห้าปีที่แล้ว นี่ เนี่ยเนื้อทองผสมหรือที่เขาเรียกว่าเนื้อตะเกียงลานคือเอาตะเกียงลานมาหล่อแล้วคุณดูดิ
อ่า ก็เลยบัวพอป้องเนื้อเกียงล้าน
โหละจานสามจานสามคาถาด้วย มา
มาแล้วนะครับขอดูรูปพ่อกล้วยมีเหมาไหม
ต้องบอกว่าองค์นี้นะ เนี่ยกระชากจากคอมา ก่อนจะกระชากต้องบีบขาบีบเข่าง้อเขาก่อน
อยากเห็น เฮียบอกอยากเห็นพี่ป้อมนัมเบอร์ไนน์
เพื่อนๆเห็นในเงาเนี่ยของพ่ออะไร
เห็นในเงานี่เป็นหลวงพ่ออะไรครับ นี่กระจอก
นี่
ไม่ใช่
ไปเมืองแม่กลองนี่ต้องอะไรอะ
ไปเมือง
ดราม่าดังๆดราม่าดังๆดราม่าดังๆไปเมืองแม่กลองต้องอะไร
โอ้บ้านแหลม ตรงบ้านแหลม
ดราม่าดังๆด้วย
พอปลายบ้านแหลมใบสาเก
อ่ะโอเคแล้ววันนี้ก็ไปเมืองแม่กลองด้วย
โอ้โหพี่พีตอบหลวงพ่อบ้านแหลมมาทุกคนเลยนะครับ
หลวงพ่อบ้านแหลม เพื่อนๆว่า ใบสาเกใหญ่หลวงพ่อบ้านแหลมเนี่ยเท่าไหร่ ผมบอกคุณเลย
หลักล้านเฮียคิมดอตรงเช่าเป็นล้าน
ล่าสุดสองล้าน
เคยเป็นล้านอ่า
อ่ะ โอ้โหดูดูท่านนี่นี่
ไม่ยอมด้วย โอ้
เนื้ออะไรเพื่อน
เนื้อเงิน ตรงนี้จะดราม่าไหม พี่ก็ถามด้วย
โอ้โหองค์นี้
อ่าเรียนล่อใบสาเกพ่อเงินมาแหลมเนื้อเงินจะใบ
โคผมเจอวันนี้ผม พูดตรงนะ มือไม้สั่น
พี่จอร์จคิงบอกสุดอ่า
คิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูก เนื้อเงินองค์แรกในชีวิต แล้วดูมือนะมืออีกข้างหนึ่งเนี่ยประทานพรด้วย
อลังการงานเลี้ยง
ตลับ แบงค์เรารู้ป่ะ ว่ามือหลวงพ่อบ้านแหลมอะ องค์จริงนะ หมุนได้รอบนะ
อ๋อ
แขนท่านอะสามารถหมุนขึ้นได้หมุนลงได้ อันนี้คือเป็นพิมพ์ประทานพร นี่ เอาว่าให้เนื้อทองเหลืองนะ ขนมาทั้งประเทศ ก็เท่าเงินไม่ได้
สวยจัดครับอ่าองค์แรกที่เคยเห็นเลยพี่มีนบอกว่าเอาไปสามแสนจัดมา
เพียงแค่ว่าแหลมองค์นี้หรือเปล่ากำลังฟ้องอยู่ไม่มีใครฟ้องครับ โอ้โห องค์นี้ ที่สุดแล้วนะ ถ้าพูดถึงว่าจักรพรรดิแห่งพระหล่อเมืองแม่กองอะ ถ้าผมไม่ได้องค์นี้วันนี้ผมกลับบ้านไม่ได้ผม ไม่ได้เลย นะแล้วพิมพ์ประธานพรด้วย
งามงามงาม ถ้าคืนนี้ไม่ได้องค์นี้ผมก็ไม่นอนพี่มีนบอก โอ้โห ปิดหกแสนได้ไหม
โอ้พี่มังกรทองนำ เอางี้ดีกว่า พระประเทศไทยเนี่ย ขนาดเนื้อทองเหลืองก็ยังองค์เป็นล้านนะ พระองค์ละล้านในประเทศไทยนี่เยอะแยะหลายหลวงพ่อนะเพราะกลวยแค่เป็นล้านปูหลิวก็เป็นล้านนะ แต่ถ้าบอกจักรพรรดิแห่งเมืองแม่กองไม่มีอะไรสุดกว่าหล่อบ้านแหลมเหรียญนี้แล้วเอามาละ
แบบนี้มีไม่เกินห้าองค์
โหจะถึงหรอ
สุดในสายครับ
สมัยก่อนเนี่ยเงินเนี่ยเป็นโลหะที่หายากนะ นี่
พี่ทวีแอบมองอยู่กรอบก็งามครับจัดไปครับพวกพี่ๆพอบอลแหลมเป็นพระรอที่แพงที่สุดในประเทศขนาดใช้มาแล้วยังลึกสวยคมอยู่เลย
ขนและเนื้อเงิน
เหรียญหล่อเนื้อเงินนี่คือที่หนึ่งของเมืองแม่กลอง
นี่เงินโบราณเป็นไง
เข้าใจง่าย
โหถ้าเหรียญนี้นี่ไม่ต้องพูดถึงอะ
โอ้สี่หมื่นไม่น่าทำได้พี่ทอง
อืมตัวตลับเกิน
ต้องมีสองบาทนะครับทองอันเนี้ยเชื่อผมไหม
กว่านี้นะใจจดใจจ่อผมรู้มุ่งไปอยู่กับ แต่ถ้าผมเปิดกล่องนี้มานะ เนี่ยกล่องนี้นะ ทุนผมอะสำหรับกล่องนี้นะเพื่อนเพื่อนรู้ใช่ไหมทุนเท่าไหร่กล่องนี้ กล่องนี้นะ ถ้าจากใจเลยนะ เอาสามแสนห้าแต่ผมเชื่อว่ามีใครปิดหรอก คือพระเครื่องในเนี้ย คนซื้อพระสองแสนกว่าเนี่ย ผมถามจริงทำไมจึงซื้ออะ
เกินสามแสนแน่กล่องนี้
มันไม่เกี่ยวกับเกินหรือถูกมันเกี่ยวกับพระชุดเนี้ยเป็นพระที่ ถ้าราคานะตอนเนี้ยกล่องเนี้ยนะ ห้าแสนก็ซื้อไม่ได้ แล้วที่ผมต้องตามซื้อมาเนี่ยในปีที่ผมเจอมรสุมสี่สิบสองล้านผมได้เสียเหรียญ เหรียญหนึ่งไป บ้านนี้มีหนังสือคัมภีร์พระเครื่องเมืองราชไหมลูก นี่
พระรอบ้านแหลมไม่ต่างจากเพชรซาอุครับได้ยินแต่ชื่อแต่เราไม่มีบุญได้เห็น
เพื่อนๆรู้ไหมครับ เหรียญเดียวในประเทศไทย เหรียญที่อยู่ในหนังสือคัมภีร์พระเครื่องเมืองราช
เด็ดแน่นับรัวๆแบบนี้
นี่ พระบางอย่างประเมินค่าไม่ได้ อันนี้เป็นองค์เดียวที่ลงอยู่ในหนังสือคัมภีร์พระเครื่องเมืองราช
รอเพราะคงศรัทธาลาภ
ถูกต้องครับ แล้วคืออะไรรู้ไหมแบงค์ เผลอๆรอทันตัว เหรียญเนี้ยถ้าผมไม่ได้ตามกลับมาอยู่ในมือของโอ๊ตบางแพนะ เป็นเหรียญที่ผมนอนฝันถึงตลอดเวลาที่เสียไปตั้งแต่ห้าปีที่แล้ว
เหรียญรุ่นแรกว่าลึกยังไม่ทันเสียได้พี่ประยุทธ์บอก
นี่ครับ
เดิมๆธรรมชาติ ปรมาจารย์เมืองแม่กลอง
สังวิทาปุกะยะปะ เหรียญนี้คือถ้าชีวิตเนี้ยผมตามกลับมาอยู่ในมือผมไม่ได้เนี่ยโหผมถือว่า เนี่ย ก็จะต้องเป็นตราตลอดไปอะตราฝังใจอะ เนี่ยครับ โอ้โหนี่ เหรียญหล่อแม่เขาตะเข้า
อืม
นะครับ เหรียญหล่อเจ้าคุณทักษิณคณิสรวัดใต้
อืม เก่าๆนั้นเลย
นะฮะ เหรียญหล่อพ่อแก้วพวงมาลัยวัดเขาอีโก้
พ่อแก้วพวงมาลัย รอเข่าตะเขาเท่าไรทางพี่ตะวีเลยครับเข่าตะเขา
นี่ เหรียญรุ่นแรกวัดปากบาง คุณดูนะ พ่อเกียร์ภูมิลินเนื้อแดงสองหน้า พ่อเกียร์ภูมิลินเนื้อสำริด นะครับ
แจ่มแจ่มทั้งนั้นเลยลงสนาม รอเขาตะเขาเท่าไหร่ครับพี่พีละพัน
เป็นอะไรที่นะ เนี่ยความสุขอยู่ตรงนี้ แล้วก็อีกหนึ่งองค์วันนี้ ผมให้ องค์นี้ตราตึง ดีฟา นะครับ นี่ องค์นี้นี่ น่าจะ สมศักดิ์ศรี อลังการงานสร้าง คุ้มค่าเน็ตจริงๆวันนี้เพราะพระแบบนี้แทบไม่ได้เห็นกันแล้วครับ แทบไม่ได้เห็นแบบเอามาลงหน้ากล้องอยู่หน้ากล้องกันแล้ว
เนื้อนี้นิยมสุดครับ
นี่ เนี่ยเนื้อทองผสมหรือที่เขาเรียกว่าเนื้อตะเกียงลานคือเอาตะเกียงลานมาหล่อแล้วคุณดูดิ
ก็เลย บัวพอป้องเนื้อตะเกียงล้าน
โหละจานสามจานสามคาถาด้วย
จานเต็มสูตรเลยครับแบบนี้ต้องใส่เลี่ยมทองแล้ว อ่าเป็นเนื้อตะเกียงลานครับพี่
แล้วดูความสวย นี่ เขาสวยผิวเดิมเลย นะครับอันนี้เนื้อทองผสม หรือเนื้อตะเกียงลาน เพื่อนๆดูดิ ตอนนี้แม้กระทั่งเนื้อเมกะพัดอ่ะ ก็ยังนะ ก็ยังหากันไม่ได้ จานยังสวยต้องมีห้าหมื่น ห้าหมื่นเนี่ยคุณตอนนี้นะกีบบัวจานสามคาถาก็ต้องมีสามหมื่นห้า สี่หมื่น ให้คุณขนมาร้อยองค์นะองค์ละสองหมื่นเอา สิบองค์สองแสนร้อยองค์สองล้าน ไม่เท่ากับ เนื้อตะเกียงลาน แล้วเนื้อตะเกียงลานด้วยกันก็ไม่ใช่ว่าจะสวยเท่ากัน แต่องค์นี้สวยแล้วมีน้ำทอง ถ้าแบบอะไรที่หยิบขึ้นมาแล้วคนในประเทศว้าวพระเครื่องอะไรที่หยิบขึ้นมาแล้วมีคนน้ำลายหกอ่ะมันคือแบบนี้ครับ นี่ฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ่ายรูปลง Facebook ให้ นี่
พี่พงษ์มาไหมครับวันนี้แอบเชียร์ล้อมเพชรเท่านั้น ขอบ
เอาจริงไหมตลับเพชรผมมีด้วยนะ สองนาทีขอหัวใจนะ ขอความเคลื่อนไหวหน้าจอ
สองนาทีครับ
ให้สมศักดิ์ศรีกับนะมรดกอันล้ำค่า นะครับกีบบัวพ่อป้องวัดหลุมดินเนื้อตะเกียงลาน
เปิดแรกมาเวลาเดิน
นะครับที่ไม่รู้ว่าอีกสิบปีจากนี้ไปจะมีใครได้เห็นเอามานำแบ่งปันหรือเปล่า หรือมีก็ไม่น่าจะมีน้ำทองหน้าตาสวยเท่านี้
มาแล้วครับเปิดแรก หนึ่งหมื่นสองพันบาทเวลาเดินแล้ว
ปากกาก่อนอยู่ไม่ได้
สวยชัดเจนครับมาที่ สองหมื่นห้าพัน บาทมาที่ สามหมื่น บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
ต้องหยิบปากกาเขียนใส่มือก่อน
เนื้อเมฆพัดเจอน้อยแต่ไม่สู้ตะเกียงราน
โห ผมบอกว่าเนื้อนี้เขาคือเขาคือจักรพรรดิอีกอย่างหนึ่งของกีบบัวพ่อป้อง
มา สามหมื่นสองพัน บาทครับมา ห้าหมื่น บาทแล้ว พอป้องเนื้อตะเกียงรานอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับราคาสุดท้าย
พี่นิติโลกอยู่ไม่ได้อะผมบอกเลย องค์นี้คือจะทำให้คนราชบุรีเนี่ย เห็นแล้วยอมคุณเนี่ย เนี่ยครับมันต้องอย่างนี้เลยแล้วพระราชบุรีเนี่ย ถ้าอะไรที่ผมแบ่งให้อะนะ คุณได้จากผมไปอะ ผมเอาว่าเนี่ยคุณบอกเลยว่าเนี่ยมาจากรายการสันขวานและเป็นองค์เนี้ยทุกคนจะต้องคุณจะต้องรักผมอะ
มา ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้าย
ฉลาดเก็บ ไขว่คว้าโอกาสนั้นได้เท่านั้นจึงจะได้ครอบครอง พระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียวครับ
มา ห้าหมื่นแปดพัน บาทแล้วนะครับ
ผมบอกเลยฉลาดเก็บ นะฮะ เท่านั้นและฉกฉวยโอกาสไว้ได้จึงได้ครอบครอง พระแบบนี้นะ นะคุณเอาออกมาโชว์ที่ไหนหรือแขวนให้ใครเห็นหรือคุณเป็นคนได้ครอบครองในค่ำคืนนี้ เวลาลง YouTube ไปเนี่ยเป็นองค์ดาราเนี่ยคนจะต้องจดจำชื่อเจ้าของ ว่ากีบบัวพ่อป้องเนื้อตะเกียงลานที่สวยแบบนี้อยู่ที่ใคร
มา ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อ
โอ้
ย
ผมบอกเลยว่าตัวเลขที่ใส่อยู่นี่ อย่าเสียดายตังค์กับองค์นี้เลย
อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับราคาสุดท้าย
ราคาใส่อยู่เนี่ยไม่ได้พระหรอกแต่ผมอยากให้เกิดการเนี่ย ครอบครองให้คนเห็น
มา ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ
มันจะเป็นความสุขนะ ของทั้งผู้ให้และผู้รับ
มา หกหมื่น แล้วนะครับราคาสุดท้าย
โอ้แบบนี้เอาไปดูกัน
มา หกหมื่นห้าพัน บาทที่พี่นิธิพัฒน์ครับ อยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทที่พี่นิธิพัฒน์ครับ
โหองค์นี้
ปิดแล้วนะครับ
เขาสวยแบบมีน้ำทองหล่อแบบไม่ต้องแต่งอะแบงค์
ปิดที่พี่นิธิพัฒน์นะครับ หกหมื่นห้าพัน บาท วันนี้ผมต้องได้ดูบ้านแหลมลงประมูล
โหเก็บแบบนี้เขาเรียกว่า ต้องเรียกว่าฉลาดเก็บอะพี่นิติพัฒน์ครับ เก็บแบบนี้เขาเรียกว่าใช้เงินคุ้มค่าเก็บแบบนี้เก็บให้คนจดจำชื่อเรา คนที่เก็บพระราชบุรีครอบครองพระราชบุรีสวยนะ คุณเชื่อไหมเซียนราชบุรีเนี่ยกล่าวถึงชื่อหมดอะอ๋อองค์นี้อยู่ที่พี่รักจันทร์ อ๋อองค์นี้อยู่ที่พี่นะพี่พี่ องค์นี้อยู่ที่พี่ยอดชายองค์นี้อยู่ที่เสียอิด มันจะเป็นแบบนี้เลยองค์นี้อยู่ที่พี่ทวี เหรียญปูรอดทุ่งศรีเมืองพี่ปีล่าอย่างเงี้ย ของที่ออกจากรายการเราไปต้องเป็นของที่นะครับมีคุณค่าจริงคุณภาพจริงๆ ตัวเลขที่พี่เทพรัตน์ใส่มาที่
พี่นิธิพัฒน์ระดับ วี ไอ พี ต้องให้ครับ ขอดูมือหน่อย สวยมากองค์นี้
คุณเชื่อไหมหล่อออกมาแบบไม่มี เนี่ยที่ติหูตาจมูกเนี่ยก็ต้องให้พี่ธิพัฒน์ครับ นี่
อยากดูประมูลบ้านแหลม ปิดบ้านแหลมห้าแสนสวัสดีพี่เฟื่องครับพี่ฤทธิ์ที่ลงเฟื่อง
มีคนค้ำหกแสนมาตั้งนานแล้วพี่
โอ้โห ที่หลังแอร์บ้าน บี เอ็ม บอกว่าพี่ทศพลให้คนอื่นบ้างเถอะ โอ้โหตลับ
ประเมินค่าไม่ได้
โคตรอลังการ
แล้วเป็นพิมพ์ประทานพร แล้วผมบอกเลยนะครับว่า หลวงพ่อพระแหลมองค์จริงอ่ะแขนท่านหมุนได้
อืม
เป็นพิมพ์ประทานพรแล้วเนื้อเงิน ที่สุดนะ
ที่สุดพี่
หล่อเนื้อเงินเนี่ยเหมือนพ่อห้องเนื้อเงินอ่ะล้านกว่า
นิยมสุดเป็นล้านอ่า
คือเก็บแบบเนี้ย เขาเรียกว่าเก็บแล้วคุณเป็นนะ นักสะสมแนวหน้า ได้ครอบครองอันนี้ปุ๊บคนทั้งประเทศต้องจดจำว่า นะฮะ ใครที่ได้ครอบครองสิ่งที่มีค่าก็บอกว่า มีพระก็มีชื่อหมดพระก็หมดชื่อ
พี่พงมาแน่มาแล้วห้าเหรียญในประเทศไทยพร้อมลุยของดีหายาก
โหงนี้ ห้าเหรียญเหรอผมไม่เห็นเหรียญแรกในชีวิต
อ่าเหรียญแรกในชีวิตเลยนะพี่นะหนึ่งเดียวจริงๆท้องหน้าตับ
โอ้ นี่ เหรียญนี้ปากกาผมมาแล้ว ถ้าผมเขียนราคา อะไรไป ไม่ต้องไปคิดเยอะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า เหรียญเนี้ยถ้าคุณหาเจอได้นะคุณเอาวัตถุมงคลหลวงพ่อแหลมทั้งประเทศมัดรวมกันมายังไม่เท่าหล่อเนื้อเงินเหรียญนี้เหรียญเดียวเลย
ขอโอเคโอเคด้วยครับพี่มีนโอเคพี่วินิตโอเคพี่พัฒน์มงคล พี่สุทิน
เอาว่าถ้าเจอ อุ้มบาท เป็นเนื้อเงินที่เป็นนะ พิมพ์ธรรมดาก็ยังอาจจะเข้าเข้าใจได้อะ แต่ถ้าแบบเป็นพิมพ์ประทานพรแบบเนี้ยผมว่าหนึ่งเดียวในประเทศจริงๆ
โอเคโอเคโอเค
คือหนึ่งเดียวในประเทศจริงๆครับ แล้วคุณค่าของเหรียญหล่อหลวงพ่อบ้านแหลมเหรียญหล่อที่แพงที่สุดในภาคตะวันตกอะแล้วเนื้อเงินน่ะ ทองผสมยังสองล้านน่ะ สองนาที นะครับ
มาแล้วครับเปิดแรกหนึ่งแสนบาทเวลาเดินแล้ว
แต่ในใจนะ นะครับในใจผมอะก็อยากที่จะให้เหรียญนี้ยังอยู่กับผม เพื่อให้หยิบขึ้นมา ได้พูดอีกในหลายๆวโรกาสต่อไป เวลาเดินครับ
มาที่สองแสนบาทครับราคาสุดท้ายว้าวหนึ่งเดียวในไทย สวัสดีพี่แตงไพรงครับมาที่สามแสนห้าหมื่นบาทแล้ว มาที่ห้าแสนบาทแล้วนะครับ แท้ดูง่ายมากไลฟ์วันนี้จะเป็นตำนานตลอดไป อยู่ที่ห้าแสนบาทนะครับราคาสุดท้าย
อ๋อ อันนี้นะ ถ้าใครบอกว่าเก๊มีเหรียญที่สองนะเอามาขายผม ไอราคาที่เพื่อนๆใส่อยู่เนี่ยเอามาขายผมได้ เกิดมาทั้งชีวิต เนี่ย ต้องซื้อวันนี้ต้องกอด ต้องขอต้องง้อ เพราะอะไรไม่เคยเจอหล่อเนื้อเงินในชีวิตครับแค่ถ้าเป็นบ้านแหลมเนื้อเงินก็พิเศษพอแล้วประธานพรอีกองค์แรกและองค์เดียวในชีวิต
มาที่ห้าแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับที่พี่นิติพัฒน์ครับมาที่ห้าแสนสองหมื่นบาทที่พี่พัฒมงคลนะครับ
ผมบอกคุณเลยนะ ให้คุณซื้อองค์ละสองล้าน สามองค์หกล้านแต่เป็นเนื้อธรรมดาถ้าเจอเนื้อเงิน คนละเรื่อง
ราคาสุดท้ายอยู่ที่หกแสนบาทนะครับที่พี่มีนครับ
เนี่ย ขอบคุณทุกท่านที่ใส่ราคาขอบคุณทุกท่านที่ใส่ราคาขอบคุณที่มีส่วนร่วมในค่ำคืนนี้ มีอะไรผิดพลาดอย่าว่ากันแค่เราแสดงให้คนได้เห็นได้รู้พระแบบนี้คุณซื้อพระในบ้านเป็นร้อยล้านคุณก็ไม่มีองค์นี้
ราคาสุดท้ายอยู่ที่หกแสนหนึ่งหมื่นบาทแล้วนะครับ
เปรียบเทียบ นะฮะกับหลวงพ่อบ้านแหลมด้วยกันที่ราคาเหรียญปั๊มเป็นล้านเหรียญหล่อเป็นล้าน ไม่มีทางเทียบเท่าองค์นี้ครับ
มาหกแสนสองหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย หนึ่งเดียวในประเทศไทย ราคาสุดท้ายอยู่ที่หกแสนสองหมื่นบาทครับ
และ
มาหกแสนสองหมื่นห้าพันบาทที่พี่พงษ์ครับสวัสดีพี่พงษ์ด้วยนะครับอยู่ที่หกแสนสองหมื่นห้าพันบาทครับ
เวลาหมดไปแล้ว
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่พงษ์นะครับหกแสนสองหมื่นห้าพันบาท
เขาเรียกว่า พระเครื่องที่เก็บไม่มีวันเบื่อ ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย ผมต้องบอกองค์นี้ อืม
เนื้อทรงคุณค่าพี่มินบอกผมคิดว่าทัน
คือ โอ้โห
ไม่ทันนะพี่นะพี่ไม่ทันจริง เนื้อ
ต้องบอกว่าองค์นี้นะเป็นองค์ที่ผมเหรียญหล่อบ้านแหลมเนี่ยเป็นเหรียญหล่อระดับประเทศอยู่แล้ว
ค่า
แพงสุดของหลวงพ่อบ้านแหลมก็คือเหรียญหล่อ หล่อเนื้อทองผสมเพิ่งจะปิดกันไปเมื่อปลายปีที่แล้วสองล้าน แต่เนื้อนี่คือเนื้อเงินที่เอาทองผสมอะ มายี่สิบองค์ก็ไม่อาจจะเทียบเนื้อเงินได้ประกอบกับเป็นพิมพ์ประทานพร คือทำอะไรคุณก็จะได้รับพรอันวิเศษ องค์เดียวในประเทศที่เห็นถ้าองค์เดียวในไทยก็องค์เดียวในโลก ประกันแท้ให้ตลอดชีวิต มันคงไม่ต้องประกันหรอกพระแบบนี้ใครเห็นก็รู้ว่าแท้ เก๊คืนเพิ่มให้แสนนึง มีกำไรแล้วถ้าไม่ให้ก็น่าเกลียดนะ แล้วพี่พงศ์ก็คือแฟนเพจตัวจริง
ตัวจริงซึ่งจริงจริง ของจริง